เอาขอให้คุณแม่น้ำลูกละเออนั่นอ่าทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่เออเอาให้สุคนสุคนให้พรให้สุคน เจ้าแม่ขันเงินโอ้หมอใหม่ข้าแต่เบิ่งสร้างเป็นหมอใหม่ว่าสันเถาะเอาอีกแล้ว <laughs> หนึ่งเขาไว้บ่แม่โอ้ลูกสาวเฮ็ดแนวกินเฮ็ดกับข้าวปาดผู้สาวเฮ็ดหม้อใหม่วะนี่โอ้เป็นตาอายผู้บ่าวแท้บัดนี้ <laughs> เอ้ยเนาะมหาเสน่ห์แม่ขันนี่คักหลายสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพายมงคลน้อยครับช่วงเช้าๆนะครับแม่ขันเริ่มมีหมานแล้วครับหมานของกินครับวันนี้มีข้าวโพดนะครับข้าวโพดแล้วก็แตงมีข้าวให้ด้วยเออนี่แม่ขันหมานช่วงเช้าเลยแต่เช้าๆแดดอ่อนๆนี่นะนี่แม่ขันก็ยืนกินรอนะจริงๆแล้วนี่ข้าวโพดเอาไว้ให้อีกเจ้าหนึ่งเนี่ย <laughs> คือคุณแม่เตรียมไว้ให้อีกคนหนึ่งเนาะแต่แม่ขันมาแล้วนี่คุณแม่ท่านใจดีท่านขอซื้อให้แม่ขันกินด้วยขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆเท่าช้างเด้อดูฮะจริงๆแล้วนี่คุณแม่กลัวนะกลัวช้างมากๆเลยแต่ว่าพอเห็นแม่ขันนี่มีแต่คนมุงดูนะครับมีปอกเปลือกด้วยนะครับแรกๆนี่แรกๆแม่ขันนี่ไม่ปอก <laughs> ไม่ปอกเปลือกนะครับแต่ว่าเออมันมีเยอะแล้วมั้งนี่เริ่มเริ่มปอกเปลือกออกนะฮะ <laughs> โอ้ฉลาดมากแม่ขันดูครับนี่มีแตงกวาแล้วก็โอ้ยไม่ใช่มีแตงไทยด้วยนะครับมีแตงไทยให้แม่ขันกินด้วยเออขออีกขออีกโอ้ยมักโลภแท้ <laughs> เออลูกเดียวไม่พอขอสองลูกเลยอือหือ เฮ็ดบุญนำช้างก็ได้เด้อเจ๊ นี่ คุณแม่ขอโชคขอลาภก้อนโตๆเด้อวันพรุ่งนี้เด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ เฮ็ดบุญมาเศร้าบาทกลับคืนไปเศร้าล้านพุ่นเด้อคุณแม่เด้อ ให้มีแต่โชคแต่ชัยให้มีแต่โศกแต่หมาน โชคลาภมากมายให้ค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาให้สุขภาพสมบูรณ์เอานั่งลงเออให้ช้างเพิ่นคอหัวให้ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยออกไปให้ อืม เอาให้เลยคุณแม่เออทั้งทั้งหุ่นทั้งหุ่นเออนั่นขอลงลูกละ เออหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ เอาขอให้คุณแม่นำลูกละเออนั่น อ่าทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่เออ เอาให้สุคนสุคนให้พรให้สุคน เจ้าแม่ขันเงิน อืมนั่นอีกอีกผู้หนึงลูกหลาอีกผู้หนึงอีกผู้หนึง เออนั่นละนั่นละเออเออนั่น
เรื่องญาติไม่อยากมา
เออหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยต่อไปนี่ก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภก้อนโตๆทำสร้างอยู่เด้อแม่เด้อ โชคหมานร่ำรวยร่ำรวย พูดน่ะโอ้ให้น้ำมนต์หลายแท้ <laughs> โอ้มีให้น้ำมนต์พร้อม อืมนั่งลงมาละ อืม นี่ เคาะหัวให้ด้วยปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยให้เรียนหนังสือเก่งๆเด้อหนุ่มน้อยหน้ามน หึ อืม โอ้หมอใหม่ ข้าแต่เบิ่งช้างเป็นหมอใหม่ว่าซั่นเถาะ เอาอีกแล้ว <laughs> นึ่งข้าวไว้บ่แม่ โอ้ลูกสาวเฮ็ดแนวกินเฮ็ดกับข้าวป๊าดผู้สาวเฮ็ดหม้อใหม่วะนี่โอ้เป็นตาอายผู้บ่าวแท้บัดนี้
แต่ว่าเพิ่นอันแรก
<laughs> เอ้ยเนาะมหาเสน่ห์แม่ขันนี่คักหลาย
เพิ่นอยากกัน
อยากเอาของให้ช้างกินก็เลยลืมเบิ่งหม้อ
บ่แม่นอยู่วัดบางนึง
อ๋ออยู่วัด
เออช้างออกมาก่อนเพิ่นกำลังเอาค้อนอยู่บางนึง
อ๋อครับผม
ว้า
ไป
ตัวใดตัวใดตัวขั้นใดขั้นใดทะเบียนใด
เอาทะเบียนไหน
ตัวใดลูกตัวใดตัวใด ขั้นใดขั้นใด
คันนี้คันนี้คันนี้
ขั้นนี้แม่ที่ถือกสิ
พูดนะ
โอ้ย
พูดนะพูดนะพูดนะถือใจคากหลายถือเลขแท้ๆป้าดเลขสวยซะด้วยนะนี่นะ
หมายพระอันมันมันมันออกกัน
อืม อันเดียวกันกับรถผมเลยตัวเนี่ย
เออบาทนี้มันสิออกแปด
บ่เป็นแปด
เจ้า
สาม
แปดซะบ่เนาะ
อยู่ไส
ฮะครับผมอยู่สุรินทร์ครับเนี่ย
แม่นบ้านเลขที่อันอีใดว่าแปดแปด
ลายบ่หมู่บ้านเจ้าสั่ง
กับว่าหลายครับ
กับอันเก้าสอง
ประมาณตัว
สามสิบสี่สิบตัวนี่แหละ
อยู่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านบ่ หรือมันเป็น
บ้าน
บาง
หมู่บ้าน
บางเป็นตัว
ครับบ้านบ้านผมเลี้ยงจะสร้างเนาะงัวก็เลี้ยงอยู่ดอกว่า ตอนนี้ก็จะสุดหมู่บ้านแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมตัว พาแม่ขัน ขึ้นรถ ไปบ้านใหม่กันนะครับ นี่ครับรถของเราจอดรออยู่ด้านหน้านะครับผม ช่วงเช้านี่มีจุดเดียวครับ ที่แม่ขัน ได้รอดแล้วก็ อ่า ข้อหัวเนาะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยมีอยู่จุดเดียวนะครับทั้งหมู่บ้าน คนไม่ค่อยจะอยู่บ้านกันนะครับช่วงเช้าๆนะครับ น่าจะไปที่นาเกลือนะครับตอนนี้ ก็เตรียมความพร้อมเดินหน้าเข้าบ้านใหม่กัน ไป ไป ไปบ้านใหม่กันครับ อย่าดันอย่าดันขึ้นขึ้นลูกไป เดี๋ยวพาไปเข้าบ้านใหม่กัน ไปกินข้าวกินกล้วย กินอ้อย อันอร่อยอร่อย อ่ามาแล้วครับบ้านที่สอง สู้กันต่อครับ มาบ้านหลังบ้านที่สองนะครับนี่แม่ขัน บ้านที่สองก็ เข้ามาก็มีรถจอดให้ กินข้าวนะครับ โชคโชคมันมันเด้อ ลุ้นลุ้นลุ้นกันครับบ้านที่สอง จะมีได้หรือเปล่า ดูครับจะได้หรือเปล่า ฝากให้กำลังใจแม่ขันเงินของเราด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับผม